ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีที่ตัวข้าพเจ้าได้เดินทางมาถึงบ้านแม่ลายนะครับ หมู่บ้านแม่ลายอยู่แถวๆ แม่กำปองนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับผม วิถีชีวิตชนบทนะครับ ในหุบเขาหุบดอยก็บรรยากาศดีมากครับผม ป่าไม้เขียวอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีพี่น้องชาวบ้านอาศัยอยู่ตามแหล่งหุบเขานะครับ แถวนี้ก็มีอาชีพการปลูกเมี่ยงครับผม เมี่ยงชานะครับ เมื่ออดีตก็เป็นหมู่บ้านยึดอาชีพคือปลูกชาเต็ม 100% นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับผม มีหน้าฝนก็เก็บเมี่ยง แล้วก็พอเมี่ยงเสร็จก็จะเข้าสู่การเก็บ พอหมดการเก็บชาก็มาเก็บ เก็บเมี่ยงเสร็จก็มาเก็บชาต่อนะครับ ชานี่จะเป็นช่วงของปลายฤดูฝนนะครับผม นี่นะครับ วิถีชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับผม โอเค มาฝากให้กับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ จะเดินทางไปในจุดต่อไปนะครับผม ประทับใจอย่างไรช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ตัวข้าพเจ้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ